สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กลุ่ม แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทย ร่วมกับเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน นำ เจ็ดพันสามร้อยเอ็ด รายชื่อ ยื่นเรื่องที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำรั้วเหล็กมาปิดกั้นถนน ตั้งแต่แยกมิสกวันถึงแยกพาณิชยการ เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เนื่องจากมีการชุมนุมของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือพีมู และกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศ หรือคปท.กับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือสปปส.โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อนุญาตให้กลุ่มแอมเนสตี้เข้าไปยื่นหนังสือที่บริเวณดังกล่าว เนื่องจากเกรงว่าอาจเกิดการเผชิญหน้ากับกลุ่มคปท.และสปปส.ทำให้การดำเนินกิจกรรมในการยื่นหนังสือต้องทำที่แยกมิสกวันแทน โดยกลุ่มแอมเนสตี้ได้แต่งกายเป็นชุดคล้ายแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งเป็นชุดที่นายอานนท์นำพาผู้ต้องหาคดี หนึ่งหนึ่งสอง และเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง เคยใส่ชุดดังกล่าวเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยนางปิยนุชโคตรสาร ผอ.แอมเนสตี้ได้ยื่นหนังสือผ่านนายสมคิดเชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เพื่อเรียกร้องถึงนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รวมถึงพลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวและยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดกับนายอานนท์ รวมถึงนักกิจกรรมคนอื่นๆ ซึ่ง สี่ ปีที่ผ่านมาพบว่าเกิดการดำเนินคดีความกับนักกิจกรรม ผู้ที่ออกมาใช้สิทธิในเสรีภาพการแสดงออกและการชุมนุมประท้วงโดยสงบจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นว่าการออกมาใช้สิทธิมนุษยชนในประเทศของตัวเองกลายเป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะทุกคนถูกจับกุม คุมขัง ถูกคุกคาม หรือต้องจากจากบุคคลอันเป็นที่รัก ปัจจุบันพบตัวเลขผู้ถูกละเมิดสิทธิเรื่องนี้มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คน ในจำนวนนี้มีเด็กถูกดำเนินคดีความไปแล้วอย่างน้อย สองร้อยแปดสิบหก คน ซึ่งทำให้เห็นถึงความบกพร่องในหน้าที่ของรัฐบาลไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตามพันธกรณีกฎหมายระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนกำหนดให้รัฐบาลไทยต้องเคารพ คุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรได้มีเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมประท้วงโดยสงบ ผอ.แอมเนสตี้ยังได้แถลงการข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลไทย สาม ข้อ คือ หนึ่ง ปล่อยตัวนายอานนท์โดยทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข สอง ระหว่างที่ยังไม่ยกเลิกคำตัดสินว่ามีความผิดหรือการดำเนินคดี ต้องอนุญาตให้นายอานนท์และนักกิจกรรมคนอื่นมีสิทธิได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว และประกันว่าเงื่อนไขการประกันตัวจะไม่เป็นการจำกัดโดยพลการต่อการใช้สิทธิโดยสงบ และ สาม แก้ไข เพิ่มเติมหรือยกเลิกกฎหมายที่ถูกใช้เพื่อจำกัดสิทธิที่จะมีเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบ เพื่อประกันว่าประเทศไทยจะปฏิบัติตามพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศของตน ด้านนายสมคิดกล่าวว่าจะนำเรื่องส่งให้นายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา รวมถึงจะส่งไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สภาผู้แทนราษฎรที่จะมีการประชุมนัดแรกวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ เพื่อพิจารณาตามข้อเรียกร้องดังกล่าวต่อไป